ก็มาพบกับอาณาจักรพระราม 5 อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเตรียมส่งรถลูกค้านะครับ แต่งล้อแม็กหล่อๆเลย เดี๋ยวพาไปดูแต่ละจุดกันเลยนะครับว่ารุ่นนี้บุ๋มแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้านะครับ ไปดูเลย โอเค
Ain't gonna be shy about it. Ain't telling no lie, girl, I'm a animal, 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 animal. I'm breaking it down for the night and I want you to come for the ride. Let's win it all, win it all, win it all, win it all. Hands up high, we burning up the sky. We got the dance all crazy, got the club on fire.
และในส่วนของรุ่นนี้นะคะเป็น 4 ประตูรุ่น ALS เป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากๆนะครับ เดือนหนึ่งส่งมอบกว่า100คันนะครับของโชว์รูมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูชุดแต่งหล่อๆกันก่อนดีกว่าว่าคันนี้ใส่อะไรแบบ full option ให้ลูกค้าบ้าง เริ่มจากด้านบนเลยนะครับสกู๊ปหน้าม้านะครับ ออกแบบได้คอนเซปต์สีดำตัดแดงนะครับ เพิ่มตัวแอคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ขาดไม่ได้เลย FORD บ่งบอกของความเป็น Ford นะครับ เป็นสีดำตัดขอบแดงนะครับ และในส่วนของด้านหน้านะครับ กันชนหน้าของ Outlander นะครับ อันนี้เป็นกันชนเหล็กนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เพิ่มห่วงลากสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวกันแคร้งนะครับ เพิ่มความปลอดภัยภายใต้ห้องเครื่องนะครับ เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าหล่อจากด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันดีกว่าว่าเพิ่มเติมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ คิ้วล้อนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์เลยครับ สีแดงนะครับ แดงเงานะครับ ตัดกันรอบคันเลยนะครับ และตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ 20 นะครับ เป็นลายมาเวลนะครับ สีดำขอบแดงนะครับ และคันนี้ยก 2 นิ้วนะครับ หล่อดุลงตัวมากๆเลยครับ ต่อมานะครับสติกเกอร์ม้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าออกแบบเลือกลายได้นะครับ และในส่วนของด้านล่างนะครับ บันไดข้างนะครับ เป็นของ TWI ก็ตัดดำแดงเหมือนกันนะครับ คันนี้รับน้ำหนักได้จริงนะครับ เป็น100 โลเลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เรายังเพิ่มชุดครอบรอบคันมาพร้อมราวหลังคานะครับ และตัวนี้นะครับ roll bar หรือใครๆจะเรียกว่า sport bar นะครับ เรียกยังไงก็ได้นะครับ เป็นของ Outlander นะครับ ตัวนี้เพิ่มตัวสปอตไลท์ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วมีไฟเบรกสีแดงดวงที่ 3 เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ มาพร้อมนี่ไฟท้าย Full LED รอบคันเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ใส่ตัวครอบให้ด้วยนะครับ FORD นะครับครอบฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นแบบนูนนะครับ มีทั้งแบบนูนและแบบเรียบนะครับ เพิ่มตัวอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger สียังคงสีแดงอยู่นะครับ และในส่วนของตัวกันชนท้ายเราก็เปลี่ยนเอาอันเดิมออกนะครับ ใส่อันใหม่ให้นะครับ มาพร้อมห่วงลากสีแดงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ขึ้นกระโดดได้เลยนะครับ รับน้ำหนักได้เยอะ ในส่วนของลูกค้านะครับ อยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ คันนี้มีราคาพิเศษนะครับ ยังไม่รวมชุดแต่งนะครับ อยู่ที่ 799,000 นะครับ ราคาลดจาก 919,000 นะครับ เหลือ 799,000 นะครับ หรือในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้เหมือนกันนะครับ เป็นดอกเบี้ย 0%นานสูงสุด 4 ปีนะครับ หรืออยากได้ full option ชุดแต่งแบบนี้โดยที่ไม่บวกเพิ่มเลยนะครับ เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ดาวน์เพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ รับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ หรือนัดหมายทดลองขับที่โชว์รูมได้นะครับ ติดต่อบุ๋มนะครับ 092-883-5986 แล้วพบกันใหม่คลิปดีๆ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ